เป็นคนมีกลิ่นตัวสบู่ดับกลิ่นกายตัวเดียวเอาอยู่ไหมก็บางท่านก็อาจจะเลือกซื้อในกลุ่มที่เป็นนี่เลยสบู่อย่างเดียว บางคนก็อาจจะเลือกซื้อเฉพาะสเปรย์อย่างเดียว และรวมทั้งซื้อคู่อย่างนี้ไปเลย ในการเลือกใช้งานนะครับสำหรับตัวสบู่นะครับ บางท่านเนี่ยซื้อเฉพาะตัวสบู่ไปก็ใช้งานได้แล้วครับลูกค้านะครับในกลุ่มนี้นะครับจะเป็นลูกค้ากลุ่มที่มีเหงื่อออกเยอะนะครับแต่เขาไม่ได้เป็นคนที่มีกลิ่นตัวรุนแรงมากครับเพียงแค่สบู่อย่างเดียวก็เอาอยู่แล้วครับแต่สำหรับกลุ่มหนึ่งก็จะซื้อเฉพาะสเปรย์อย่างเดียวไปใช้ กลุ่มนี้เป็นยังไงคราวนี้ กลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เขารู้ตัวครับว่าเป็นคนที่มีกลิ่นตัวรุนแรงและที่สำคัญคือยังรู้อีกเลยครับว่ากลิ่นตัวมาจากตรงไหนครับก็จะซื้อเฉพาะตัวของสเปรย์ไปเพื่อจัดการครับเพราะเนื่องจากตัวของสเปรย์ต้องยอมรับว่าก็จะมีความเข้มข้นในการจัดการกับเรื่องกลิ่นตัวโดยเฉพาะครับผมแล้วที่ซื้อสองตัวนี้ล่ะสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มสำหรับคนที่คนที่เหงื่อออกมาก เป็นคนที่ทำ activity บ่อย รวมถึงว่าลักษณะคือเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแรง ซึ่งหาจุดมาของกลิ่นไม่ได้ เขาก็จะใช้ในตัวแรกครับเป็นตัวของสบู่ครับในการอาบน้ำในทุกวันบล็อกเป็นขั้นตอนแรกก่อนนะครับ เพื่อเป็นการปูพรมจัดการกับจุดอื่น เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้น และใช้ตัวนี้ครับสเปรย์ดับกลิ่นกายบล็อกขั้นที่สองครับในจุดที่เรามั่นใจว่ามันทำให้เกิดกลิ่นตัวอย่างแน่นอนครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสบู่หรือสเปรย์นะครับก็สามารถดับกลิ่นตัวได้ทั้งคู่ แต่การใช้งานนะครับต้องดูด้วยว่าเราเป็นคนที่มีกลิ่นตัวแบบไหนครับ